สวยมาก โอ้ สาธุ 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 คนลงเยอะ อ่ะ กาแฟร้อนยี่สิบ แดงโซดาสามสิบ โอ้ สามสิบบาทเหรอ มาม่าสามสิบ กาแฟกล่องเท่าไหร่วะ เห็นยอดลิบๆไหม ยอดลิบๆที่แม่เล็กจะขึ้นไปนะ มันสูงมาก บอกว่าป๊าด สูงมากมายก่ายกอง นู่นนะบนยอดนู่นนะที่เราจะไปนะ พระจันทร์สวยมาก ตีห้าสี่สิบห้านาที อะ โอ้ย ตอนนี้คนลงมาเยอะเนาะ โอ้ย ตรงนี้มองเห็นในยอดลิบๆนู่นน่ะ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม ยอดลิบๆที่แม่เล็กจะพาทุกคนขึ้นไปนะ นี่ โอ้ นี่ตอนเช้าก็จะมี นี่นะ เขาจัดไว้ให้ใส่บาตรทำบุญเนาะ ชุดละหนึ่งร้อยบาท โอ้ คนลงเยอะมากนะ ว่าลมเย็น นี่เราเดินมานี่นะลมมันเย็นดีค่ะ ตอนนี้แม่เล็กอยู่ที่เขาวงพระจันทร์จังหวัดลพบุรี เดี๋ยววันนี้เราจะมาเดินขึ้นเขากันนะ ตอนนี้เวลานี่ก็จะหกโมงแล้วนะ แม่เล็กมาถึงนี่ดู โอ้ เขาจัดโคมไฟสวย ป้าดดูนี่ทุกคนดู สวยมาก โอ้ สาธุ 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 สวยมากนะทุกคนดู นี่ก็จะมีไว้ให้เราทำบุญเนาะ ตามทางเรื่อยมา สาธ
เออุก็ขออนุโมทนาสาธุนะผู้โยมนะเชิญเลยจ้าโยมเออเชิญเลยจ้าผู้โยมจ๋าแวะทำบุญก่อนแวะทำบุญปักพระป่ากันก่อนจ้าผู้โยมจ๋าแล้วหยิบได้มงคลเลยจ้าได้มงคลนี้
สาธุสาธุสาธุ ตรงนู้นที่เขียนว่า สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบขั้น สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบขั้น
ไอ้ไอ้ท่านนี้เขาไม่นับไม่นับใช่ไหม
เกจิอาจารย์ดังทั้งสี่ภาค แวะก่อนจ้าโยมแวะก่อนแวะทำบุญปักพระป่าก่อนจ้าผู้โยมจ๋า ไปแล้วจะลงมาทางนี้จ้าท่านมงคล จ้า
สาธุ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 ค่ะ แล้วก็สาธุ ไป พร้อมแล้วก็ไปเลย ขั้นที่หนึ่งนับตรงไหนนะ มีคนลงมาเยอะนะ คนขึ้นก็เยอะคนลงก็เยอะ แล้วยังไม่ได้เริ่มนับนับขั้นแรกเลย อุ้ยโคมสวยอะ สะพานโคม เราคิดเอาเองถ้ารอดสะพานโคมแล้วจะโชคดี มีคนลงเยอะมาก ลุงไม่กัดเหรอ
หนูขอนั่งพักก่อนครึ่งชั่วโมง
อืมคนลงเยอะ ใช่ใช่ วันนี้เป็นวันสุดท้ายเนาะ คนเลยเยอะ ขึ้นก็เยอะลงก็เยอะ สวยจัง นี่เรายังไม่ถึงขั้นที่หนึ่งเลยนะ เราเริ่มเหนื่อยแล้ว แม่ก็จะมีน้ำพายนะก่อนขึ้นนะ ที่พายลูกอ่ะ สาธุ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  นี่ ขั้นแรกอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ใจเต้นตุ๊บๆแล้ว
ไหวไหมเนี่ย
ฮะ
ไหวไหม
มันปวดปวดตรงนี้มันก้าวขึ้นแล้วมันปวดข้างหน้าแข้งจี๊ด จี๊ดจี๊ดอ่ะ ฮะ แซงไปเลยค่ะ
ไหน
<laughs> นี่ขาเจ็บอยู่แต่ว่าเดินได้พอได้ ขาเจ็บแต่ว่าอยากไปขึ้น
ค่อยๆไต่
โอ้คนมาเยอะเนาะ วันนี้วันสุดท้ายเหรอคะ
คืนนี้
คืนนี้
แต่คืนนี้คงไม่เยอะแล้วแหละมันเยอะเมื่อคืน
อ๋อเมื่อคืนเยอะแล้วก็ทยอยลงเลยเนาะ
ครับ ก็วันอาทิตย์ก็จะประมาณ สี่ห้าทุ่มก็เริ่ม
แล้วหลังจากงานแล้วขึ้นขึ้นได้ไหมหรือว่า
ขึ้นได้ครับเขาไม่ได้ปิด
อ๋อแต่ร้านค้าตรงนี้มีไหม
มันจะมีที่เขาขายประจำอยู่สามสี่ร้าน
อ๋อ
ประมาณนั้นเลย
ค่ะ
เดี๋ยวเขาแก่
โอ้
แต่ร้านนี้ร้านนี้ที่เขาขายประจำ
อ๋อขึ้นมาปุ๊บเราต้องเจอร้านนี้ก่อน
ใช่
ใช่ใช่ร้านนี้ขายประจำนะ โอ้มีทุกอย่างให้เลือกสรร
เปิดโค้กอีกแล้ว เปิดโค้กอีกแล้ว
ร้านที่สองครับ อันนี้ขายอะไรเนี่ย เดินสองขั้นก่อน มียาหอมขายด้วย นี่เนาะ
เขาต้องทำเวลาไง
ใครเดินมาถึงตรงนี้เส้นตึง นวดก่อนแล้วค่อยไปต่อ นี่ ยอมใจลูกหาบเลย เราเดินเฉยๆเรายังเมื่อยอ่ะ ไปเรื่อยๆลูก เอาไว้อีกหน่อยค่อยค่อยพักอีกแป๊บนึง อ๋อนี่ก็ร้านนี้ ขายน้ำ เครื่องดื่ม คนเยอะเนาะ ถึงร้านขายอันนี้ร้านที่สามแล้ว ร้านค้าตามทางเยอะมากนะ ร้านทีทีกันเราไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีน้ำกินว้ายเราไม่ต้องเอาขึ้นมา เราไม่ต้องถือให้เมื่อยไง <laughs> นี่นะนี่
เดินเดินก่อนจะได้ไม่เบียด
ใช่
ว่าจะได้ไม่เบียด
ฮึบ สู้จริงๆห้าร้อยขั้นแล้วนะจ๊ะรู้ยัง รู้ยังรู้ยัง
แล้วเนี่ยนี่
นี่ คนขึ้นมาเยอะ
ดันลุงไหม
เยอะเยอะเยอะมากเลย ลงก็เยอะขึ้นก็เยอะ
บุกแล้วเอาหน้าต้องออกไปเด้อ
พี่ลงหาสู้ชีวิตมาก ขึ้นเยอะเนาะ คนลงเยอะ อ่ะกาแฟร้อนยี่สิบแดงโซดาสามสิบเครื่องดื่มเยอะ
หลบคนแบกของหน่อยนะจ๊ะ
เสียงดีว่ะ
เสียงดีน่าไปชกมวย ชิดซ้ายเลยพี่ซ้ายใครซ้ายมันหลบหน่อยนะคะของขึ้นของขึ้น คนแบกของขึ้นนะคะหลบหน่อยจ้า
อุ้ยลงกว่าลงเยอะกว่าขึ้นเนาะ อันนี้ขึ้นมาตอนไหนคะ ขึ้นตอนเมื่อคืนเหรอ โอ้ขึ้นตีหนึ่ง ขึ้นตีหนึ่งลงแล้ว สงสัยเราลงนี่เราต้องตากแดดแน่ๆเลย ขึ้นเช้า เมืองลพบุรีเนาะ เราผ่านหนึ่งพันมาแล้วเหรอ อ๋อ ลูกหาบค่ะลูกหาบเก่งนะดู ตามเรามาทันเลยนะดู ขนาดเราตัวเปล่านะ โอ้ ไปต่อ ร้านค้ามีเรื่อยๆนะ ตามทาง เฮ้ย ไม่หยุดแป๊บนึงก็หายใจโล่งแล้วนะ คนลงเยอะกว่าคนขึ้นอุ๊ย
ดูนะครับ
ว้าว
ไป
รถด่วน ขากลับขาลงเราลงแบบนี้ไหม ฮะ โอ้ตรงนี้ลมเย็น อุ้ย คนเยอะ ขามา พันห้าร้อยขั้นเอง ไปต่อ ไปต่อไปต่อไปต่อ
พันห้าไปแล้ว
พันห้าไปแล้วหกโมงครึ่ง
แปด
เราขึ้นมาตอนกี่โมงไม่รู้ลืมดูนาฬิกานะ เนี่ยคนลงเยอะกว่าคนขึ้นนะวันนี้วัน วันนี้วันอาทิตย์ อาทิตย์ที่ยี่สิบห้าวันสุดท้าย มันก็จะเป็นร้านค้า ส่วนเรา ดูหน้าก่อน นี่เราพักหลายยกแล้วนะ มาเรื่อยๆนะขึ้นเรื่อยๆถ้าเหนื่อยก็นั่งพักก่อนเนาะไม่ต้องรีบร้อนขึ้นได้สบายๆเลยเราขึ้นได้สบายๆแต่ถ้าถ้ารีบๆนะวิ่งขึ้นมานะขาจะล้า
ไม่มาแล้ว
หนทางอีกยาวไกล หนทางอีกยาวไกลทางคนขึ้นมาก็เยอะ
ต้องเบรก
นี่
ถ่ายไม่ทัน
โอ้รถด่วนรถด่วน รถรถด่วนเขาวง <laughs> ปีนปีน ขึ้นน้อยกว่าลง โอ้ขาลงติด ขาขึ้นโล่ง บอกว่าให้สู้ๆสองพันขั้น สู้ไหมอ่ะ
ไม่ร้อนเลย
อ้าวแล้วเปิ้ลไปแล้วเหรอ
ดูร้อนมั้ง
สองพันขั้นแล้วนะ
ไม่รู้นั่งตรงนี้ ไปแม่ ต่อจากคนนี้เลยเหรอลูกค้า
ไป
สปอนเซอร์แม่สปอนเซอร์หมดส้วมก็เต็มนะส้วมก็เต็มสปอนเซอร์ก็หมด
ลุง
เข้าห้องน้ำผมว่าส้วมเต็มครับ
น้ำเปล่ามะม่วงดองมะยงดอง มะ กินไม่ไหวแล้วตอนนี้ถ้ากินเข้าไปจุกแน่ อันนี้มาได้ทุกคนนะ แต่ต้องเดินเรื่อยๆ อย่ารีบ แม่ดูว่าต้นอะไร ครับ ทางก็จะชันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะ เดี๋ยวโค้งหน้าเราจะนั่งพักอีกแล้วนะ แนะนำว่าใครมาอย่ารีบนะ ค่อยๆขึ้น พยายามหน่อยนะ อีกสองพันห้าร้อยขั้นแล้ว
ที่ขึ้นได้เพราะมีแต้มบุญเก่า
ได้สองพันห้าร้อยขั้นอีกมันก็ต้องเหลืออีกเท่าไหร่นะ อีกพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้าขั้น คน คนลงเยอะกว่าคนขึ้นนะ ตอนนี้กี่โมง หกโมงห้าสิบสี่จะเจ็ดโมงแล้ว เจ็ดโมง
เยอะ
เจ็ดโมงเรายังไม่ถึงเลย
ไม่ดีถ้าเรามาขึ้นช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งก็อย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วเราเจอคนเยอะไง
ใช่ หน้า หน้าเรายังไหวอยู่เลย หน้า หน้าเรายังไหวอยู่เลย
แม่แม่ตอนนี้ฝรั่งละ
ไม่ไหวบอกไหว โดนน้ำตาเล็ดเลย แสบไอ้นี่ทายา ทายาหอมแล้วก็แสบตา น้ำตาเล็ด นี่นะคนลงเยอะมาก จะเจ็ดโมงแล้วแม่เลยยังไม่ถึงเลย ชันแล้ว อ้าว หลบลูกหาบหน่อยค่ะ หลบลูกหาบหน่อยค่ะ เฮ้ย
แซงแซง
ทางด่วน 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 นี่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  ว้า
เขาไม่กลัวตกไปเหรอ มันลื่นล้มหัวเด็ก
รถด่วนเขาวง
กลัวด้วยเหรอ ไม่มาอีกแล้วแหละแก่แล้ว
ว้าย เฮ้ย อุ้ย ตรงนี้ลมเย็นนะ ข้างล่างอะสูงไหม นี่ทุกคนดูนะ ข้างล่างสูงมาก รู้สึกว่าตรงนี้นะเดินนิดนึงก็ขาล้าเนาะไม่เหมือนตอนขึ้นทีแรกเนาะ มันชันมากนะ
แค่สามพันห้าร้อยยี่สิบสามขั้นร้านค้าแข็งเลย
ข้างบนมีน้ำฝนกอกไหม
แต่ว่าเหลืออีกสองร้อยอีกสามร้อยขั้น
นี่
ทางลัดอยู่ตรงบ่อ
ตรงนี้แหละ เนี่ยคนเยอะมากเลย ขาลงดู แน่นเอียด ขาขึ้นก็ติดขาลงก็ติด โอ้ นู่นนู่น นู่นนะ
อ๋อ จะลงสองแถวนี้
มองไปก็วิวนู้นอะ ลมเย็นๆนี่ถ้าไม่มีลมนี่แย่เลยนะ นี่ลมเย็นมากเลย ใครจะมาเตรียมยาอมยาดมยาหม่อง
มาเซอร์ด้วย
ปีหน้านะคะ
อ้าวปิดแล้วก็เขาขึ้นได้อยู่นะ ตอนนี้เราได้กี่ขั้นนะพี่โบ ตอนนี้กี่ขั้นแล้ว ตอนนี้เราได้สามพันแล้วใช่ไหม
สามพันห้า หน้าร้านเขียวสามพันห้า
สามพันห้าเหรอ
ตอนนี้ไม่ถึง
อีกนิดเดียวก็ถึงแล้วนะทุกคนแม่เล็กจะพิชิตยอดเขา ยอดเขาวง ไปพักก่อนเพราะช่วงนี้นะยิ่งใกล้ๆจะถึงนะ ยิ่งชัน นั่งดูคนลงอะ คนลงก็ติดคนลงก็ติดคนลงก็ติดเยอะ ดูฝูงชน เยอะมาก เป็นไงคะข้างบน
เย็นดีครับ
ปีนี้มาไม่เหงาเลย
ซ้อมซ้อม
เราไม่เหงาเลย ดู
ไปลง
แบบเยอะมาก
เจ้านั้นเขาจะบอกปล่อยลาว
ปล่อยลาว
เออปล่อยลาวปล่อยลาว
ผมไม่กล้าเสี่ยงครับ กว่ากู้ภัยจะขึ้นมาสามพันขั้นนี่ผมตายแน่
เดี๋ยวแจกกระสอบคนละลูก เยอะจริง คนเยอะมาก โอ้เรามองเห็นซุ้มประตู
หิว
ฮะหิว อีกนิดเดียวไง เพียงเราผ่านก้อนหินหนึ่งลูกก้อนนี้นะลูกนี้เราก็จะไปถึงแล้ว นี่นะ วันนี้อากาศไม่นี่เลยอากาศครึมๆดีก็เหมือนกันนะแดดไม่ร้อน ลมเย็นๆสบายๆเลย
วัฒนามีบุญนะมึง
เนี่ยมองลงไปนะทุกคนดู แบบชันคนติดคนเยอะนะหัวทิ่มลงไปเลย เออดูคน นี่เรามองเห็นแล้วนะ อีกประมาณกี่ขั้นเนี่ยถึงจะถึงเนี่ยดูสิเนี่ย ยิ่งจะถึงก็ยิ่งจะ ยิ่งจะถึงขาก็ยิ่งจะก้าวไม่ออก เรามองเห็นซุ้มประตูแล้วนะ นู่นนะอีกนิดเดียวเราก็จะถึงแล้ว อือหือ นี่ไง ถึงแล้วนะทุกคนดู เรามาถึงแล้วนะ อุ้ย นี่ ดูข้างล่างนะ ข้างล่างอย่างนี้เลย นี่ เรามาถึงแล้วกินกาแฟ ซุ้มประตู โอ้ย สุดยอดเลย
บนยอดได้ใจแดดแล้ว
สุดยอดเลย เดี๋ยวยืนรับลมก่อนแป๊บหนึ่งนะ นี่ไงในที่สุดแล้วก็มาถึงใช้เวลาเยอะมากเลย อืมได้ยินเสียงคล้องนะ
เอียดนะเอียดนะ
อืมถึงแล้วสาธุสาธุสาธุ สาธุ
เมื่อกี้มันบอก
หืม
โอ้ดูบรรลุเป็น
ข้าวต้มข้าวต้ม
ไปดูข้าวต้มที่มีป่ะ
เป้าหมายของ
ข้าวต้มไม่มีก็ต้องกินมาม่าค่อยหลับ
โอ้คนเยอะมากนะ
แต่
เนี่ยแดดออกงี้ถ่ายรูปสวยนะนี่สวยเลย เมื่อกี้เราอยู่ตรงนั้นเดินขึ้นมาถ่ายรูปไม่สวยโอ้คนเยอะมาก เรามาถึงแล้วนะยอดเขาวงพระจันทร์นะ จังหวัดลพบุรี สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น เราไปกินข้าวมาม่าตรงนู้นก็ได้ปะ กินมาม่าตรงนู้นไง อืมข้าวต้มไม่มีนะสรุปทุกคนเราขึ้นมานะ เราหวังว่าจะมากินข้าวต้มนะข้าวต้มหมดไม่มีเลย สรุปว่าข้างบนนะทุกคน ไม่มีอะไรขายเลยหมดเกลี้ยงทุกอย่าง
ไม่เป็นแค่นี้
แล้วเอาน้ำ
แต่ไม่เย็น
ไม่เย็นก็เอาหรอก
เดี๋ยวเรากินลงไปล่างหน่อยหนึ่ง
เออ
ดูร้านล่าง เก็บกัน
เดี๋ยวเราไปไหว้รอยพระพุทธบาทกันนะ
โอ้โห น้ำเย็นเมฆก็ไม่มีสปอนเซอร์ก็ไม่มี
มานิ
สาธ
สังฆทานานิ
ุสาธุสาธุสาธุ
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชานานิ สัปปะริวารานิ
ไหว้พระพุทธบาทรอยพระพุทธบาทเสร็จแล้วก็ไปผานางฟ้า เดี๋ยวตอนลงเราลงทางนี้นะเราไม่ต้องลงข้างหน้าเนี่ยนะมันชันนะ
เราคือผู้พิชิตสามพันน่าจะเกินนะสามพันเจ็ดเกินนะ ถ้ารวมจากต้นทางมาเลย
รวมตรงนี้ด้วยเปล่า หรือว่าไม่รวม
อ๋อนี่เหรอ เที่ยวมากางเต็นท์นี่เหรอ
หืม
กางเต็นท์นี่เหรอ
ใช่
เต็นท์โยน
ลงแค่นี้ยังขาสั่นแล้วจะไปลงอีกสามพัน
แม้สมองยี่ดีอะ
ข้างล่าง
สมองไม่ต้องไม่ต้องต่อไง ไปปิว
อืม ใครขึ้นมากลางคืนเขาเขาไม่เต็นท์ให้นอนด้วยนะ แจ่ม เออ นะ ก็นี่แค่เราผู้พิชิตแล้วแหละเขาวงพระจันทร์ ไป ขาลงเราใช้ทางลัดเราไม่ลงทางนั้น
ทางนั้นเบียดกันลง
เนาะมันไปจุกอยู่ตรงนั้นพอดีเลย
ตามหลังมา
โอ้
โอ้
นี่ สามสิบบาทแล้ว
สามสิบ
มาม่าสามสิบกาแฟกล่องเท่าไหร่วะ
กาแฟบอกอะไรครับ
กระป๋องอ๋อกาแฟสี่สิบ
ใช่
โอ้ย โอ้ สิบโมง เราขึ้นกี่โมงนะ หกโมงเหรอ หกโมงเจ็ดโมงแปดโมงเก้าโมงสิบโมง เราขึ้นลงไปอยู่บนนู้นสี่ชั่วโมง ว้า เฮ้ยสุดยอด โอ้ยสาธุ โอ้ยชื่นใจแล้วลมลมพัดเย็นสาธุ เอ้ยกลับบ้านแล้ว ขึ้นเขาวง สองห้าหกเจ็ดนะคะวันนี้วันสุดท้ายวันที่ยี่สิบห้านะคะของเทศกาลขึ้นเขาวง แต่ถ้าเผื่อว่าใครจะมาก็มาได้นะคะเขาก็มีให้ มีไฟให้ขึ้นอยู่นะคะก็ขึ้นได้ตลอดนะคะ แต่เพียงแต่เป็นเทศกาลที่เขาขึ้นเป็นงานของเขา มันนี้จะเป็นวันสุดท้ายค่ะ